เอส โอ เอส ซุปเปอร์เครื่องดื่มซีเรียล เติมประโยชน์ทุกครั้งที่วินขอ ดูซีรีส์เอาขนมอะไรไหม ทวิสโก้ ทวิสโก้
พี่ไอคะ พี่ไอ คุณไอออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไปไหนคะ ออกไปวิ่งค่ะ
เฮ้ย มองอะไรเราไม่ใช่เพื่อนกันนะ นะ ไม่ต้องมามองเลย ฉันไม่มีอะไรให้แกกินหรอก เอ๊ะไอหมานี่นี่ แกกล้าดียังไงมาฝากความหวังไว้กับฉันไม่ต้องมาจ้องเลย บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรให้กิน ไก่หอมๆเลยไก่มีกระดูกด้วย เดี๋ยวจะแกะให้กินนะ
นี่
เฮ้ย
ใครก็สอนให้กระดูกหมาแบบนี้เนี่ย
นี่ จะแย่งหมากินไงมานี่ เนี่ยมันอยากกินอยู่เนี่ย
ไม่ได้พี่อยากให้มันตายเพราะกระดูกนี่เลยไง
พูดไปเรื่อยหมาที่ไหนมันจะตายเพราะกระดูกของโปรดมันละสิไม่ว่า
ใช่มันกินได้กลืนได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันย่อยได้ซะหน่อย ผมมาเห็นมาหลายเคสแล้วที่มันต้องตายเพราะกระดูกพวกนี้
หมามันก็ต้องคู่กับกระดูกสิมันกินได้มันก็ต้องย่อยได้ปะ
ก็เพราะคิดกันแบบนี้สินะ พี่รู้ไหมว่ากระดูกพวกนี้ที่มันผ่านความร้อนจนทำให้สุกเนี่ยมันแข็งกว่ากระดูกที่ยังไม่สุกหลายเท่าเลยนะ จนน้ำย่อยมันย่อยไม่ได้แล้วมันก็อาจจะตกค้างในกระเพาะก็เหมือนกับที่มันกินก้อนกรวดพวกนี้เข้าไปนั่นแหละ ถ้าจะให้แบบเนี้ยให้มันกินพวกลูกชิ้นยังจะดีสักกว่าอีก ถึงมันจะเค็มไปหน่อยสำหรับหมาเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้กินทุกวัน พี่ไอ พี่ไอไปไหนอะ พี่ไอ
ลูกชิ้นเปลี่ยนใหม่ให้แล้วคราวนี้ล่ะ ไม่มีกระดูกแน่นอน กินใหญ่เลย อันนี้ นี่แล้ว แล้วคนเนี้ยย่อยกระดูกเองได้ใช่ไหม เอาไปกินเองเลย บ่นดีนะ ก็เหมือนอยู่นะ
เนี่ย พี่รู้ไหม ว่าถ้าพี่ให้อาหารมันทุกวันแบบเนี้ย ก็คือให้ความหวังมันนะ ต่อไปมันก็จะมารอพี่ตรงนี้ ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน
พอแล้ว
แล้วก็ทุกวัน แล้วก็ทุกวัน ทุกวัน
โว้ยพอแล้วทุกวันอยู่นั่นน่ะ
ทุกวัน
หมามันตกใจหมด
แล้วพี่ไม่สงสารมันบ้างหรอ
หมามันก็ไม่โง่ขนาดนั้นหรอกเนี่ยเดี๋ยวพอพรุ่งนี้พี่ไม่มาเนี่ยนะมันก็ต้องหนีไปที่อื่นแล้ว มันก็ต้องทำตามสัญชาตญาณของมันสิใช่ไหมเอาตัวรอด
แต่หมาบางตัวที่โง่เนี่ย แล้วยังรอพี่อยู่ตรงเนี้ย ก็มีนะ
หมาตัวนั้นนี่มันโง่จริงเลยนะ แกเนี่ยต้องทำตัวฉลาดฉลาดรู้ไหม ห้ามมารอฉันอีกฉันไม่ชอบโอเค โอเคก็เอาไปกินเลย
เอ้าพี่ไอ พี่ไอ พี่จะไปไหนอะ
ก็กลับบ้านไง
ไปหาอะไรกินด้วยกันก่อนสิ
นี่พี่มาออกกำลังกายนะไม่ได้มากิน
แต่ผมหิวอะ
หิวก็เรื่องของชาสิเกี่ยวอะไรกับพี่อะ
แต่ ผมไม่มีตังค์สักบาทเลยอะพี่ ไหนๆพี่ก็เลี้ยงหมาแล้ว เลี้ยงผมอีกสักคนนะ
อ๋อ
หิวอะ เลี้ยงหน่อยนะ นะ ครับ เอา ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่อยากกินอะ รีบๆกินสิจะได้รีบกลับ
จะรีบไปไหนอ่ะมีนัดหรอ
ใช่
แต่ผมไม่มี
เฮ้ย นี่
อยากได้ก็มาล้วงมาเองดิ ล้วงนี่ ล้วงนี่
ไอเด็กบ้านี่
อะไร
ไม่เป็นไร จะถือว่าวันนี้เลี้ยงข้าวหมาสองตัวก็แล้วกัน
งั้นผมก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้มันจะมีหมาอย่างน้อยตัวหนึ่งที่รอพี่อยู่ที่เดิม จริงๆมันก็รอ รอมานานแล้วด้วย วันที่กลับมาบ้าน จะออกไปวิ่งไหมนะ จะไปตอนเช้า หรือว่าตอนเย็นก็ไม่รู้ งั้นก็ไปวิ่งมันทุกวันเลยแล้วกัน ซึ้งไหม
ช่างเป็นหมาที่โง่จริงเลย เอากระเป๋าตังค์คืนมา
อยากได้ก็มาล้วงเองดิ ผมล้วงไม่ถนัดเลยอะ
ชา ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ
ผมล้วงไม่ถนัดจริงๆนี่พี่
เอามานี่ เอามานี่
พี่ไอ เฮ้ยพี่ไอเฮ้ย
เอามานี่
พี่ไอ
เอามานี่
พี่นี่มันหน้าบ้านนะครับ
ชา ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะนี่จะลองดีใช่ปะ
ก็ผมล้วงไม่ถนัดจริงๆนี่พี่
อยากจะลองดีใช่ปะ
ก็มันหยิบไม่ได้อะพี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่ เอามานี่ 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 เอามา เอามา อี มีแต่เหงื่อ
เอ้า อะไรเนี่ยพี่รังเกียจผมขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับ คุณไอไปออกกำลังกายมาเหรอครับ
ค่ะ
ดีจัง วันหลังผมคงต้องตามไปด้วยแล้วสิ
ไม่คิดจะถามผมหน่อยเหรอครับ ว่าอยากให้ไปด้วยหรือเปล่า
ชา กลับบ้านไปได้ละ
เมื่อคืนพี่ตกลงกับผมแล้วนะ
กลับบ้าน มาหาคุณปู่เหรอคะ เชิญ
มาหาคุณนั่นแหละครับ
พอดีว่าฉันไม่ว่างนะสิคะ
ทำไมพี่ไม่ชวนบ้านหนูเขามากินข้าวบ้างล่ะ วันนี้พี่ก็หยุด ผมก็หยุด เพื่อนพี่ก็หยุด ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ พี่ไอเขาไปไหนอ่ะ
ไปออฟฟิศคนเดียว พอใจหรือยัง
เฮ้ย มาได้ยังไงอะ